สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นกากเพชร คู่กับเนื้อทรายนะคะ กากเพชรตา TW ก็จะสวยแบบนี้ค่ะ นี้ก็เป็น สืบเนื่องมาจากดอกรสสุคนทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเราจับสอดไม่เหมือนกันนิดนึงก็เลยจะออกมาคนละรูปแบบก็สวยงามน่ารักค่ะ ก็ได้มาดอกเล็กๆกระทัดรัด เพราะว่าดอกนี้ดึงแน่นไปหน่อย ดอกนี้ก็ไม่ถึงกับหลวมพอดีค่ะ สวยค่ะ ทำง่ายขั้นตอนน้อย ริบบิ้นก็ไม่เยอะค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตัดที่ความยาว 50 เซนติเมตร 4 เส้นค่ะ เราก็พับทบมา ให้ความยาว ต่างกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนค่ะ ก็หยิบเส้นที่1มาค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1 เส้นที่3คล้องเส้นที่2 เส้นที่4สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1นำมาคล้องเส้นที่3แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็น4คู่ จากนั้นเราก็หยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ แล้วก็เรียงมาทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายเราก็สอดล็อกไว้ค่ะ กดให้เป็นรอยตายตัวไปค่ะ พลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมด4เส้นนะคะ 1 2 3 4 ก็ได้แบบนี้แล้วเราก็จะปล่อยเส้นด้านล่างของ4เส้นนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมา เราก็ไม่มีเส้นที่จะหยิบขึ้นมาแล้ว เหลือ3เส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านล่างของ3เส้นสอดเข้าไปในเส้น ที่1สอดเข้าไปในช่องที่1เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ก็ลอดมา ออกในช่องที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ลอดมาออกในช่องที่3แบบนี้ค่ะ เราก็รวบเข้ามาเลยค่ะ พอรวบเข้ามาแล้วเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ กระชับแล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมด5เส้นแบบนี้นะคะ ปกติเราทำผลส้มจะ4เส้น ทีนี้หยิบ5เส้นนะคะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ เส้นทางซ้ายหยิบขึ้นมาค่ะ ก็เป็น5เส้น เส้นทางขวาพาดลงไป หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาพาดลงไป หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาก็พาดลงไป เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ เราก็จะเหลือ4เส้นแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะหยิบเส้นขวาสุด สอดเข้าไปในช่องที่1แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทั้งช่องที่1ลอดไปออกช่องที่2ค่ะ เส้นต่อมาสอดเข้าทางช่องที่1ลอดไปออกช่องที่3เส้นต่อมาสอดทางช่องที่1ก็ลอดไปออกช่องที่4แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกมาดึงทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงวนไปให้กระชับค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไป3ช่องตามแนวของเขาเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นเนี้ย เป็นหลวมๆเราก็จะดึงแบบนี้ นิ้วโป้งทางซ้ายกดตรงนี้ไว้ค่ะแล้วก็ดึง เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดปลายส่วนเกินออกไปเลยค่ะ ถ้าเราจะสอดเข้าด้านในเราต้องเว้นปลายไว้ดู ถ้าสอดจากด้านนอกลอดไป3ช่อง เราก็ไม่ต้องเว้นปลายตรงนี้ค่ะ ป้าศรีจะสอดด้านในค่ะ ในส่วนของกลีบนะคะ สีละ8เส้นค่ะ ตัดที่ความยาว 48 เซนติเมตร ก็ใช้เส้นคู่ค่ะ กากเพชรใส ตา TW นะคะ ก็จะมาสอด ก็สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วด้านกากเพชรไว้ด้านบนค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นนะคะ เดี๋ยวป้าศรีก็สอดไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันใหม่นะคะ ก็สอดครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเลยค่ะ จับแบบนี้นะคะ ตะแคงตะแคง จับพลิกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จับ พลิกไปด้านล่างค่ะ พลิกมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอด ในช่องถัดมา อันนี้คือแนวของเส้นเขา เราก็จะมาสอดเส้นนี้นะคะ เส้นถัดมานี่ค่ะ ก็จะลอดไป3ช่อง ลอด3ช่องแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ มาทะลุออกตรงนี้ ตรงนี้เราก็จับไว้ค่ะ ก็เป็นเกสรที่เราทำอยู่ละค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านหลัง จับโค้งมาด้านล่าง เราก็สอดในกลีบถัดมาค่ะ ลอดไป3ช่อง เขาก็จะทะลุออกมาเรียงกันกับเส้นเมื่อกี้ค่ะ ไปด้านหลัง พลิกไปด้านล่าง ก็สอดไปลอด3ช่อง แล้วก็ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ พลิกไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านล่าง สอดในกลีบถัดมาค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ โค้งกลับมาด้านล่าง เส้นที่สอดก็จะถูกบังนิดนึง แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วเราก็จะมา จัดดึงให้เขาเท่าๆกันค่ะ ก็ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ กะเอาว่า ให้เขาเท่าๆกัน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมา สอดลอดไป3ช่อง สอดไปตามแนวเขาค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ สอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ ก็จะเหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่ค่ะ เราก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็ดูว่าเขาอยู่เหมือนเดิมไหม อยู่เหมือนเดิมก็โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเมื่อกี้อีกค่ะ ทำเหมือนกันเลย วิธีเดียวกันกับดอกรสสุคนเลยค่ะ โค้งกลับมา สอดเข้าไปในช่องเดิม ทีนี้ก็จะลอดแค่2ช่องค่ะ เพราะลอด3ช่องไม่ได้ เขาจะไม่ทะลุถ้าลอดช่องที่3เดี๋ยวป้าศรีดึงประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูใหม่ค่ะ ทำเหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะคะ ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะลอดมา2ช่องค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ ไม่ได้ซับซ้อน จะดึงให้เขาเท่าๆกันค่ะ มองดูว่าให้เขาเท่าๆกัน ป้าศรีก็มองยากเรื่องเท่ากันเนี่ย จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ ก็สอดลอดไป3ช่องค่ะ อันนี้จะแน่นรอบนี้ เพราะป้าศรีดึงไว้ค่อนข้างแน่น แน่นไปเราก็สอดลำบาก แล้วเราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะมาดูว่าเส้นไหนเขา ถูกดึงเข้าไปนี่เส้นนี้โดนดึงลังเข้าไปแล้ว แล้วก็สีขยับก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับ บิดมาทางขวาแบบนี้นะคะ ก็มาทางซ้ายค่ะ จับกลับมาแบบนี้ค่ะ สอดในช่องด้านข้างเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ดึงให้ชิดๆไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้ พลิกมาทางซ้าย แล้วก็จับปลายพลิกกลับมาค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ไม่ยากค่ะ กลีบนี้ก็จะเหมือนกันกับดอกมณฑาค่ะ สีเสียบผิดช่องค่ะ มันต้องเป็นช่องนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ พลิกมาทางขวาค่ะ มาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับปลาย มาสอด ในช่องถัดมาค่ะ จับมาทางขวา พลิกมาทางซ้ายแบบนี้ จับปลายสอด มันจะแน่นหน่อยค่ะป้าศรี ดึงตอนขึ้น ป้าศรีดึงตอนขึ้นตอนที่เป็นผลส้ม แน่นไปค่ะ มีแมวเดินผ่านไป มาทางซ้าย จับมาสอด ถ้ามันหลวมกว่านี้สักนิดนึงก็จะดีค่ะ สอดง่าย จับมาทางขวา จับมาทางซ้าย ก็สอดเลย มาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกมาทางซ้าย จับปลายพลิกกลับมานี่เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็สอดเลยค่ะ ถ้าท่านใดทำอย่าดึงแน่นเหมือนป้าศรีนะคะ จะสอดยากไปหน่อย หลวมกว่านี้นิดนึง เราก็จะมาจัด ตรงนี้ก็ป้าศรีก็จะ ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ต้องบานไปเยอะ แต่ใครชอบ กลีบนี้บานเยอะก็ ไม่ต้องดึงแน่น จากนั้นเราก็จะจับ โค้งมาด้านล่างแบบนี้สอดย้อนขึ้นไปค่ะ ก็จะสอดแบบนี้ทั้ง8เส้นเลยค่ะ เราก็ครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้น เราก็จะทำกลีบสุดท้ายแล้วค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้ค่ะ โค้งมาเป็นกรวยเป็นกลีบบัวค่ะ เราก็จะสอดหน้าช่องนี้นะคะ จะลอดออกมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ จับมาทางขวาแบบนี้ค่ะ ก็เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะมาดึงให้เขาเท่าๆกันค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ งั้นเราก็จะตัดปลายให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรค่ะ เราก็จะสอดเก็บ สอดขึ้นไปในช่องด้านบนนี่เลยค่ะ เราก็ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ สอดไปตามแนวแบบนี้ค่ะ หรือจะใส่ตอนขั้นตอนตอนทำฐานขึ้นมาก็ได้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักค่ะ ดอกก็เล็กกระทัดรัดแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ